สวัสดีครับ มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ ผมหมอนัทนะฮะ ช่องดูดวงส่องฟ้ากันหน่อยนะครับ วันนี้หัวข้อเราก็มาพูดถึงชาวราศีพฤษภนะครับ ของเดือนตุลาคม ให้กับท่านนะครับ ท่านสามารถเช็คได้ว่าท่านเกิดลัคนาราศีพฤษภก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเที่ยวนะครับ <laughs> อย่างที่ทราบนะฮะหลายๆคลิปที่ทำมาแล้วนะครับ ช่วงระยะนี้มีดาวอะไรบ้างของเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็สัมพันธ์กับอะไรยังไง ผมมองเกณฑ์นะครับ ชาวราศีพฤษภช่วงระยะเนี่ย หนึ่งเรื่องงานที่ทางนะฮะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนหรือจะโยกย้ายอะไรความหมายเนี่ยจะมีผลต่อตัวชะตาทางนั้นหมดเลยนะครับและจากที่ไม่ค่อยดีในที่นี้จะเป็นเรื่องอะไรที่ผมบอกนะคือดาวราหูกับดาวอังคารของเรานะฮะสองดวงดาวนี้ในช่วงระยะเนี่ยที่จะรบกวนให้กับเราได้ว่า คือดาวเจ้าเรือนแห่งการงานนะฮะแล้วก็ดาวอังคารดาวคู่ครองหรือดาวหุ้นส่วนหรือท่านไปทำร่วมอะไรกันมานะฮะเกิด เรื่องราวมีความอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยฮะแล้วก็ ดาวอังคารยังเป็นวินาศ เดี๋ยวผมจะวางตำแหน่งก่อนนะฮะอิทธิพลของดวงดาว นี่คือช่วงของวันที่1ตุลาคมนะครับของท่าน มาดูนะครับว่ามีดาวอะไรย้ายกันบ้างนะครับช่วงนี้อังคารกับพุธยังพักอยู่พักก็คือเรียกว่าถอยมาเรื่อยๆนะฮะจะถอยเข้าไปเรื่อยๆนะ ดาวพุธก็จะถอยไปเรื่อยๆนะครับของตัวท่าน นะครับ คำว่าถอยก็อย่างที่ทราบกันอยู่นะฮะจะต้องมีเหตุการณ์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะฮะ ก็เข้ามาในช่วงของวันที่9นะครับดาวอังคารพักมา ก็คือถอยไปสู่ราศีมีนอีกครั้งหนึ่งนะเหตุการณ์นี้ถ้ามองในภพ นะครับมองในภพก็เป็นภพลาภะแล้วนะอังคารเป็นภพลาภะแล้วนะครับ แต่ก่อนจะเป็นลาภะเนี่ยดาวอังคารต้องมีคำว่าวินาศหรือเสียหายอะไรกับเรามาบ้าง ในช่วงนั้นนะฮะของท่าน หนึ่งนะครับก็สัมพันธ์อะไรบ้างฮะมรณะที่อยู่ที่ผ่านมาหรือปัญหาในเรื่องที่แบบได้รับรู้ในเรื่องอุบัติเหตุหรือสุขภาพมรณะผู้อื่นอะไรอีกได้เหมือนกันนะครับ ยังไงซะอิทธิพลของดาวศุกร์ท่านก็จะไม่สัมพันธ์ในความหมายนั้นนะครับยังไม่สัมพันธ์ แต่เป็นปัญหาของผู้อื่นหรือว่าประเด็นปัญหาที่ ผลประโยชน์นะฮะสัมพันธ์กับดาวราหูการร่วมธุรกิจที่ทำไปท่านไปทำร่วมกันมานี่แหละอิทธิพลดาวราหูถ้าดาวราหูดีท่านก็โอเคไปถ้าดาวราหูเสียเนี่ยมันต้องมาแบบว่าโดนโกงโดนหลอกหรือหลงเชื่ออะไรกันนะครับอันนี้ประเด็นหนึ่งก่อนของชาวราศีพฤษภผมได้มีลูกค้าหลายท่านก็เจอประสบ ปัญหานี้มาพอควรนะครับ มาต่อนะครับ และดาวอังคารอยู่ในภพลาภะเนี่ย จะต้องมีประเด็นแน่นอนประเด็นในที่นี้จะแบบว่าบางท่านเนี่ยสัมพันธ์กับดาวราหูอยู่แล้ว คืองานและก็ต่างแดนนะครับที่ทาง มีการเริ่มปรับเปลี่ยนหรือสถานที่บางท่านทำงานอยู่อาจจะต้องไปอยู่ในส่วนของงานอื่นเข้ามานะครับช่วงระยะนี้หรือท่านเกี่ยวเรื่องต่างแดนอันนี้ก็จะไปสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะดวงดาวเนี่ย ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยจะเข้าสู่ในระยะข้างหน้านี้ต่อไปเปรียบเทียบในอนาคตนี่แหละจะต้องขยับเขยื้อนต่อนั่นนะครับผมตรงนี้ มาต่อครับ วันที่10นะครับดาวพุธนะครับ อยู่ในภพ1 2 3 4 5 6ดาวพุธเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินนะฮะ แล้วก็อยู่ในภพของอรินานมากนะฮะที่ผ่านมา ในช่วงกันยามาเข้าสู่ตุลานี้นะดาวเจ้าเรือนเป็นการเงินที่อริก็คือปัญหาแน่นอนนะครับในการเรียกร้องในเรื่องเงินทองนะฮะ จะไปสัมพันธ์หรือถอยมา ไปอยู่ในภพ ปุตตะเรานะฮะ ปุตตะเป็นทางการได้เริ่มเงินทอนเงินทุนที่เราลงทุนไปนะครับก็ไปเล็งกับลาภะ ลาภะนี้ในภพลาภะแต่มีดาวอังคาร ที่นำความวินาศมาความหมายนี้เห็นไหมฮะใช่ไหมครับผม เป็นเรื่องการเจรจาต่อรองนะครับ ในเรื่องเงินเรื่องทองเราที่ได้สัมพันธ์เพราะว่าอังคารเป็นดาวคู่ครองดาวหุ้นส่วนใช่ไหมเป็นคู่ธาตุ เคยอาจจะทางบางท่านได้รู้จักกันมาก่อนแล้วแล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยที่เราทำอาจจะส่งผลด้านเสียหายกับเราได้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้ ผมมองในรูปทรงเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยถ้าท่านไม่ได้เกี่ยวนะฮะเรื่องงานหุ้นส่วนได้เลยโอเคดีใจด้วยนะครับตรงนี้อันนี้ผมให้ความว่าดีใจด้วยนะครับหนึ่งประเด็น แต่หัวข้อนี้พอเราสัมพันธ์ตำแหน่งเนี่ย มีดาวพุธเข้ามาเนี่ย แล้วก็โยกกับดาวราหูในสถานความหมายภพงานและการเริ่มต้นช่วงนั้นของตัวท่านแหละ นะฮะหนึ่งประเด็นเนี่ยมีผลแน่นอน นะครับของตัวท่านเนี่ยช่วงระยะนี้แหละ จะได้รับข่าวสารนะฮะงานการต่างแดนอันนี้ได้โอเคดีนะครับผมเพราะว่าสัมพันธ์กับลาภะตรงนั้นด้วยถ้าตัดเงื่อนไขหุ้นส่วนงานไปนะครับตรงนี้ก่อน ของท่านนะครับ มาต่อนะครับ เข้าสู่วันที่17นะครับตุลาคม ดาวอาทิตย์จะย้ายแล้วนะครับนั่นหมายความว่าดาวอาทิตย์หมายถึงสถานที่อยู่จะ ลดลาที่อยู่ที่ผ่านมาท่านดำเนินเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะในเรื่องของ จะซื้อจะขายที่ทางที่อยู่มีกฎเกณฑ์ในช่วงระยะนั้นก็ถือว่าผ่านไปแล้วสำเร็จไปแล้วเพราะสัมพันธ์ในช่วงระยะนั้นของคุณนะครับของคุณทั้งนั้นเลยนะ นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ แล้ว จากที่อาทิตย์จะย้ายก็คือวันที่17นะครับ ลัคนาราศีพฤษภ พุธไปอยู่กับ นี่ฮะอาทิตย์ไปอยู่กับพุธสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนการงาน นะฮะดาวพุธได้แน่นอนหมายถึงว่าบางท่านเนี่ย กำลังรองานหรือรอ คำตอบนะฮะในเรื่อง โยกย้ายหรือที่อยู่ที่ไหนรับรู้ว่าตัวชะตาได้อยู่ที่ใดอะไรอย่างเงี้ยอิทธิพลดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ตำแหน่งบ้านดาวพุธนะฮะสื่อสารในความหมายนั่นแหละ จะสัมพันธ์ช่วงระยะนั้นเลยของตัวท่านนะฮะก็ เตรียม ในเรื่องของจะเปลี่ยนจะเกิดเปลี่ยนแปลงสถานที่งานการอะไรในชีวิตของตัวท่านนั่นแหละครับของเดือนตุลาหนึ่งครั้งครับ นั้นอิทธิพลดาวอาทิตย์จะอยู่ช่วงระยะนั้นนะครับผมแล้วก็พุธกับอังคารก็ยังเล็งกันอยู่นะทำหน้าที่เล็งกันเหมือนเดิมนะครับประเด็นนี้ที่ผมบอกไปแล้วบางท่านเนี่ยมันเกิดการถกเถียงเจรจากันนะฮะปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเห็นไหมครับเห็นไหมตรงนี้ แล้วชาวราศีพฤษภนะครับบางท่านเนี่ยฮะถ้าทำธุรกิจนะครับไม่เกี่ยวหุ้นส่วนเนี่ยจะสอดคล้องกับว่าตัวชะตานี่แหละ มีเกณฑ์ขยายงานลงทุนต่อนะครับเพราะว่าจะไปสัมพันธ์ริเริ่มที่อยู่ ให้กับตัวธุรกิจตัวท่านนะครับบางท่านมองว่าที่ทางตรงนี้น่าจะลงทุนไปดูที่ดูทางมาอะไรอย่างเงี้ยหัวข้อนี้เหมือนกันนั่นแหละครับผมของท่านนะฮะเพราะว่าอะไรเหรอครับเพราะว่าเดี๋ยววันที่24ตุลานะครับ ดาวศุกร์ย้าย ตัวท่านไปอยู่ที่อยู่เห็นไหมครับ สัมพันธ์ทั้งหมดเลยนะครับช่วงระยะนั้น ให้กับชาวราศีพฤษภนะครับผม อ่ะก็เป็นช่วงของเดือนตุลาคมนะครับ คร่าวๆนะครับประเด็นนี้ผมมองเลยหลากหลาย1ก็แน่นอนเรื่องลงทุนริเริ่มหรือเริ่มธุรกิจกัน มีการวางแผนลงทุนธุรกิจหนึ่งเรื่อง2ข้อดีผมให้ข้อดีก่อนแล้วกันเดี๋ยว จะไปสัมพันธ์ แยกๆกันไปว่าข้อดีเรื่องที่ทางยุทธยาฐานะหนึ่งเรื่องก่อน2เปลี่ยนแปลงในเรื่องย้ายงานการสถานที่ใหม่อะไรเนี่ยก็โอเคนะครับตรงนี้ของตัวท่าน ข้อนี้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดความหมายที่ดาวอังคารมาจากวีนาศนำลาภะเสียไปด้วยในความหมายเนี่ยในเรื่องของงานหุ้นส่วนนะฮะ บางทีท่านทำธุรกิจหรือทำอะไรเขาเนี่ยทำให้เราเสียโอ้โหเรามานั่งปวดเหตุเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับในความหมายนี้ ครับผม อ่ะ แล้วก็ดาวราหูก็อยู่สัมพันธ์ในเรื่องของงานหลักๆชีวิตกับการงานด้วยในช่วงนี้แล้วก็กินเวลาเกือบปีครึ่งนะฮะอิทธิพลของดาวราหูท่านถ้าดาวราหูไม่เสียอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับตรงนี้อ่ะ คงจะไม่มีอะไรนะครับในช่วงระยะของตุลาคมของท่านนะครับคลิปนี้สั้นๆแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและในเรื่องความสำเร็จนะฮะหรือท่านจับธุรกิจในช่วงระยะนี้ก็ขอให้ดีด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ผมหมอณัฐขอลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามรับชมข่าวหน้าด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ